เออ ข้าขอจุดไฟหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ โห น้ำลึกเหมือนกันเนาะพี่แปง
น้ำดูลึกจริงๆนะแม่หญิง
อ๋อ พี่แปง
ไม่ต้อง พี่แปงก็คงอยากให้เราอยู่ด้วยกันสองคนไง มา เรามาลอยดอกบัวด้วยกันดีกว่านะ
ไม่ค่ะ
ฮะไม่เหรอ
ไม่ค่ะ
ทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมจะไม่ได้ฮะเอามาสิเรื่องแค่นี้ทำไมจะไม่ได้
ไม่เอาไม่ไม่ไม่ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ทำไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขุนขามกำลังทำอะไรอยู่หรือเจ้า
มันกำลังท่องมนต์จิ้งจก คอยดูนะ ถ้ามันทำเสียงจิ้งจกเมื่อไหร่ นางฤทัยเสร็จแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หืม
โอ้ ขาวแม่หญิง เป็นเมียข้าเถิด
เอานี่ไปก่อนแล้วกัน ไอ้ขาม
ใครตกน้ำวะ
ท่านขุน ข้าจมน้ำแม่หญิง ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยข้าว่ายน้ำไม่เป็นแม่หญิง
ขุนขามว่ายน้ำเป็นแต่ทำไมถึงต้องร้องให้คนอื่นช่วยด้วยล่ะเจ้า
เฮ้ยข้าข้าไม่อยากตายช่วยข้าด้วย
ใครใครก็
ช่วยข้าด้วยดิ
เฮ้ย
BugabooInter